บางคนฝัน ไปข้างหน้านะ3 ตัว เป๊ะเลย มีเยอะ ใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันฝันไปได้ยังไงล่ะ
อืม
เพราะปัจจุบันเพราะอดีตปัจจุบันเขามี พร้อมที่จะรับผลของกรรมดี
ครับ
มันก็เลยฝัน
อ๋อ
ทีนี้ไอ้กรรมไม่ดีบางที มันมาตัดรอนซะ ทำให้ลืมซื้อ เข้าใจไหม อันนี้คือกรรมไม่ดีเป็นตัวตัด ไอ้คือกรรมที่เราบันทึกทุกวันเนี่ยมันมีทั้ง ดีใจเสียใจคับแค้นใจอะไรประมาณนี้มันมีทั้งอย่างอะทั้งดีหรือไม่ดีนี่แหละ
ครับ
เนี่ย จงจำไว้ว่า ถ้าเฉียดไปเฉียดมาแสดงว่ากรรมไม่ดี มันตัดรอนเรา เพราะนั้นทรงอารมณ์ไม่ดี เวลาจะซื้อหายใจก็ลึกๆแผ่เทวดาทุกชั้น แผ่ เทวดา ที่เป็นสาโลหิตเราคือรู้จักเราคุ้นเคยกับเราซีกับเรา มันต้องมีล่ะ เพราะเราเปลี่ยนว่าตายเกิดมาเนี่ยไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ
ครับ
ญาติเราในอดีตมันรู้กี่ชาติ มันอาจจะเป็นคนก็ได้เป็นเศรษฐีก็ได้หรืออาจจะเป็นเทวดาหรือพรหม ซึ่งมีกำลังพอที่จะช่วยเราได้
อืม
ประมาณนั้นแหละแผ่ไปให้มัน ใครก็ได้ หรือแผ่ไปที่โพธิสัตว์ทุกองค์พร้อมบริวารนะ ขอยืมมาใช้อะไรประมาณนี้
ครับ
มันมีวิธีการนะ